ประชาชนเขาก็ออกมาบอกเลยรถทหารจะไปขนอ้อยได้ไหม ขนสินค้าได้ไหม นะหาบ้านลูกค้าถูกหรือเปล่ามีประกันภัยไหมเคยอบรมเกี่ยวกับเรื่องการเอาของขึ้นของออกผ่านด่านผ่านท่าอะไรไหม ถามไปถามมาไปไม่รอดเห็นไหมก็จะมีพวก นักข่าวประเภทรับจ้าง แก้ตัวให้รัฐบาลก็ออกมาต่อย มันแค่แผนสำรอง เขาแค่พูดให้เห็นว่าเขามีความตั้งใจในการแก้ปัญหากับประชาชนถ้าเกิดไม่มีใครช่วยเหลือประชาชนก็เอาทหารออกมาช่วย อะไรทำนองนั้นอันนี้ก็คือพวกกองเชียร์ก็เสริมเข้ามาอีก นะครับนี่คืออันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าการการติดตามข่าวต้องดูว่าสื่อมวลชนมีหน้าที่ตรวจสอบเป็นกระจกสะท้อนเอาเสียงสะท้อนของประชาชนไปถามรัฐบาล นะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่สังคมเขาอยากจะรู้เนี่ยเรื่องราคาน้ำมันเรื่องใหญ่มาก มากมากเลย นะเรื่องครูเห็นไหม นะที่เป็นข่าวไม่มีเงินเดือนไม่จ่ายเงินเดือนแค่ต่ำกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำเดือนละ หกพันห้าร้อย ต้องดูก่อนว่าผ้าป่ากฐินพอไหมถึงจะมีเงินมาจ่ายเงินครูเพื่อสอนหนังสือ เด็กเด็กเป็นใครครับอนาคตของชาติถ้าอนาคตของชาติไม่มีคนที่มีความรู้ความสามารถคนเก่งมาสอนอนาคตของชาติก็เป็นไง เออจะเป็นควายหรือไม่อย่างไร นะเด็กก็จะโง่พอโง่เสร็จก็ไง ติดยาเสพติดเล่นการพนันลักทรัพย์ปล้นทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านั้นอนาคตอนาคตของชาติจะเป็นแบบนั้นหมดใช่หรือไม่ นะความรู้ความสามารถแข่งขันกับเขาสู้ไม่ได้หางานทำก็ไม่ได้ทำไปทำมาก็กลายเป็นอะไรเป็นโจร ใช่หรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นคำถามที่ผมอ่านในโซเชียลนะก็จะเป็นเด็กเราจะเป็นโจรหมดนะคนเก่งๆไม่มีใครมาเป็นครูแล้ว นะ นะครูก็จะกลายเป็นอาชีพสุดท้ายเพราะอะไร ค่าตอบแทนต่ำต่ำกว่าค่าจ้างค่าจ้างขั้นต่ำรัฐบาลก็บอกไม่มีเงิน นะครับก็จะมีกองเชียร์รัฐบาลอ่าเป็นพวกข้าราชการเกษียณบอกโอ้ยสมัยก่อน คุณลุงคุณป้าเป็นครูมาเงินเดือน สองพันห้าร้อย ยังอยู่ได้ก็อยู่ไปสิครับคุณลุงคุณป้าคุณลุงคุณป้ามีที่ดินมีมรดกก็อยู่ได้ นะครับนี่ก็นี่ก็คือสิ่งที่จะเป็น สิ่งสะท้อนใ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 นโซเชียลมีเดียก็นำมาเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าเนี่ยบ้านเราเป็นเนี้ยนะเราดูเอาแล้วกัน นะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็จะมีคนที่เชียร์รัฐบาลก็บอกว่าพวกนี้คือพวกล้มล้างการปกครอง ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วไม่ต้องแก้ไขหรอก นายกก็ดี ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีก็ดีแล้วเราเอาระดับพวกเทวดามาเกิด ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ภาพยี่สิบปีแล้วนั่งทางในแล้วรู้เลยยี่สิบปีข้างหน้าคืออะไรเราเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญหมดแล้ว นะเอาพวกแก่ๆเฒ่าๆอายุเจ็ดสิบแปดสิบ นะบางคนก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หวานดันใจ นะทั้งเบาหวานความดันโรคหัวใจพร้อม แก่ๆเฒ่าๆเมื่ออายุเจ็ดแปดสิบมาก็นั่งเขียนแผนยุทธศาสตร์ชาติแล้วก็นั่งทางในไปว่ายี่สิบปีข้างหน้า ประเทศชาติกูจะไปทางนั้นทางนี้ ปรากฏก็เขียนกันไว้เนี่ยนะนะครับ แล้วเป็นไงยุทธศาสตร์ชาติตอนนี้เจอโควิด สิบเก้า เข้าไปครับไปไม่เป็นเลย นะต้องกู้เงินก็ไปเท่าไหร่ละกี่ล้านล้านกันไปแล้ว เจ็ดเจ็ดล้านล้านยังไงนะเยอะแยะไปหมดผมจำตัวเลขไม่ได้เครื่องคิดเลขไม่พอ นะเครื่องคิดเลขที่พี่น้องประชาชนใช้กันอยู่เนี่ยเครื่องคิดเลขไม่พอครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับช่วยกันกดติดตามแล้วกดกดแชร์ด้วยครับติดตามเยอะ นะครับ เอออันนี้ก็เราเล่าให้ฟังว่าเนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองเป็นทุกทุกสิ่งทุกอย่างแย่เศรษฐกิจแย่ ตะกี้คุยกับพนักงานของ บริษัท รถยนต์ญี่ปุ่นเขาบอกแต่ก่อนนี้โบนัสแปดเดือนตอนนี้ก็ต้องเหลือหกเดือนทุกอย่างมันแย่หมด นะแล้วก็หลายๆยี่ห้อเขาก็ดูแล้วประเทศไทยไม่เหมาะก็ต้องไปที่อื่นกันก็ปรึกษาหารือไอ้กูจะอยู่ไหวไหมประเทศไทย อะไรอะไรแม่งเหมือนเดิมเลย นะครับรัฐบาลได้สนใจประชาชน เสียงเรียกร้องประชาชนมากน้อยเพียงใด นะถ้ารัฐบาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้งถ้ามาจากการยึดอำนาจเนี่ยมันก็ เอ่อจะให้ความสนใจกับเสียงเรียกร้องประชาชนมากน้อยเพียงใดเขาก็ตั้งคำถาม นะนะก็ฝ่ายรัฐบาลบางคนบางพรรคเนี่ยอาจจะคิดว่า นะใครด่าก็ด่าไปก็ปิดคอมเมนต์ นะด่าก็ด่าไปก็ปิดคอมเมนต์ แค่นั้นนะ ก็ไม่ต้องไปดูโซเชียลอะไรแค่นั้นอำนาจก็ยังเหมือนเดิมในสภาเสียงสสก็เกินทำยังไงก็ล้มไม่ได้เลือกตั้งกี่ครั้งก็ได้กลับมาเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะเรามีสว นะสวของเรา นะสวของเราเนี่ยคือสวของ อดีตพวกอ่าเขาเรียกอะไรอ่าคณะรัฐประหาร มีสวของเราพวกยึดอำนาจมีสองร้อยห้าสิบเลือกกี่ครั้งคะแนนเท่าไหร่เราก็ชนะเหมือนเดิม นะให้รอครบวาระมาสมัยหน้าสวสองร้อยห้าสิบคนก็ต้องยกมือให้เราเพราะเราเป็นคนเลือกเขามานะ นะครับมันคือ เราจะต้องไปแคร์เสียงประชาชนอะไรประชาชนบอกอะไรผักแพง อ่าก็ไปกินอย่างอื่นนี่ อ่าหมูแพงก็ไปเกไปกินเนื้อเนื้อเนื้อแพงก็ไปกินไก่ไก่แพงก็ไปกินปลา น้ำท่วมก็เลี้ยงปลาไว้เราไม่ต้องไปสนใจอะไร รถบรรทุกอยากประท้วงก็ประท้วงอยากหยุดงานก็หยุดงานไป นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรถทหารมานะ ยางพาราถ้ามันราคาถูกก็โค่นทิ้งไปปลูกอย่างอื่นจบ นะเราต้องไปสนใจอะไรเพราะไง ผลสำรวจมาสมมติมีโพลมาว่าเออเราคะแนนสู้ไม่ได้ก็ช่างมันไม่เป็นไร เราได้กี่คะแนนสมัยหน้าเลือกตั้งยังไงมาเวลาเลือกนายกก็เป็นไงก็เราเหมือนเดิมเพราะเราเป็นคนจิ้มสวมา เราเป็นคนจิ้มมาเนี่ยเราจิ้มมาเกือบสองร้อยห้าสิบคนมีแค่ โดยตำแหน่งอยู่ประมาณเท่าไหร่หกคนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารอากาศและผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือไง นะเห็นบอกว่าประมาณ สี่ห้า คนไง นะครับที่ว่าไม่ได้จิ้มมาเพราะโดนตำแหน่ง นอกนั้นก็เป็นไง ก็ของเราทั้งนั้นจุกรู้สวของเราใช่หรือไม่จริงหรือเปล่า แต่ไม่ใช่สวของประชาชนมาเข้ามายังไงก็ต้องเลือกเราอะนะพรรคไหนถ้าดูแล้ว ปากดีนะ ขอแก้นั่นแก้นี่ก็ไปไงเดี๋ยวเราก็ไปไงให้คนไปเลย แจ้งความกกตองค์กรอิสระ องค์กรอิสระนี่มาจากไหนนะก็มาจากสวสวมาจากไหนนะ ก็มาจากเรา นะครับ นะครับพอวันหนึ่งไปก็เดี๋ยวก็ ตอนนี้ก็มีพรรคพรรคที่เขาดูแล้วเป็นเป้าหมายที่จะต้องโดนยุบพรรค นะใครๆก็รู้ก็คือพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ประชาชนเขาเรียกอะไร เอ่อชอบโดยเฉพาะทางโซเชียลนี่ก็ชอบนะครับ ก็เป้าหมายก็ต้องต้องเตรียมโดนยุบอ่ะพูดง่าย เพราะฉะนั้นใครเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคอาจจะต้องโดนตัดสิทธิทางการเมืองอีกสักสิบปี นะครับ นะเพราะว่าอะไรคนพวกนี้ก็พวกที่ชอบแก้เนี่ย แก้รัฐธรรมนูญแก้มาตรานั้นมาตรานี้ นะขัดใจ อ่านะขัดใจ อ่าฝ่ายรัฐบาลบางคน ชอบแก้นะแก้อยู่นั่นเนี่ยเอาข้อหาล้มล้างการปกครองไปเลยมึงอยากแก้นะ นะครับพอโดนข้อหานี้ก็ไปก็เป็นไงอ่าต้องยุบพรรคยุบพรรคกรรมการบริหารพรรคเท่าไหร่ สิบเอ็ด สิบสองคนหรือเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจก็ก็ต้องไปครับก็ไปสิบปีก็ไม่ต้องเล่นการเมือง หัวหน้าพรรคคนใหม่ก็มาแล้ว นะเขาลือกันนะอาจจะเป็นไอติมหรือเปล่าผลิตวัชรศิลป์หลานอภิสิทธิ์หรือเปล่าจะตั้งพรรคใหม่ที่มันชื่อคล้ายๆหรือเปล่า นะพรรคก้าวไกลเดี๋ยวก็จะมีพรรคก้าวหน้า อะไรต่างๆมันก็ต้อง ก็ต้องโดนยุบกันไปมันมันก็แนวโน้มแต่เขาจะให้ยุบนะ นะถ้าเขาลองแถลงข่าวมาแล้วก็บอกว่ายุบแน่แล้วส่วนใหญ่ก็ยุบอ่ะ แต่ได้ข่าวว่าพรรคเพื่อไทยเขาจะไม่ยุบนะเขาน่าจะพอคุยกันได้มันอาจจะไม่หนักแต่พรรคก้าวไกลนี่ก็เสี่ยง มันก็จะมีพรรคอะไรใหม่ขึ้นมาก็ก้าวหน้าก้าวอะไรกันมาก็ไอติมอาจจะได้เป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นคนเก่งนะ นะครับสมัยที่แล้วนี่ตอนที่เขาลงเลือกตั้งผมก็เลือกไอติมถ้าผมมีทะเบียนบ้านอยู่ที่เขตบางกะปิ ก็เลือกไอติมตอนที่อยู่ประชาธิปัตย์ เกือบได้แต่ไม่ได้ นะครับ เอ่อพรรคต่อไปคือพรรคคนละก้าว นะพรรคคนละก้าวหรือพรรคคนละเท้า นะครับนะก็นี่ปัญหาบ้านเมืองมันก็สบายใจไอ้เรื่องยุบพรรคนี่ยุบไปเถอะครับ นะแล้วจำไว้เลยนะ ถ้าคนของซีกรัฐบาลนะเขาบอกว่าจะยุบพรรคไหนส่วนใหญ่ก็โดนยุบหมด นะไม่รู้เพราะอะไรหรือมันอาถรรพ์หรือเปล่า หรือมีอภินิหารทางกฎหมายหรือไม่อย่างไร อ่านะครับ เนี่ยถ้าเขาบอกยุบพรรคก็โดนหมดอ่ะ อนาคตใหม่ก็บอกยุบก็ต้องยุบ นะคือคือฝ่ายรัฐบาลเวลาเขา เอ่อเขารับลูกกันแล้วเนี่ยมันจบเลยมันมันคือเราต้องทำใจอ่ะเพราะฉะนั้นก็ นะเราก็ต้องเลือกเวทีที่เราถนัด การจะไป ล้มรัฐบาล ปัจจุบันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายมัน ฐานอำนาจมันมันวางไว้ทั่วทั้งองค์กรอิสระหน่วยงานราชการอะไรทั้งไปหมดแล้ว นานหกตั้งแต่เท่าไหร่ห้าเจ็ดเท่าไหร่ปฏิวัติรัฐประหาร ห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่เจ็ดปีนี่โอ้โห รากฐานยาวหมด โครงสร้างระบบราชการ การกระชับอำนาจอะไรต่างๆมันมันมันหมดแล้วเพราะนั้นก็ ยากประชาชนก็มีทางเดียวก็ต้องเนี่ย ใช้โซเชียลมีเดียนะ เวลาจะพูดจะอะไรต่างก็ต้องระวังพอพูดนั้นก็เดี๋ยวก็ รับหมายศาลรับหมายศาลหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทเพื่ออะไรเพราะกฎหมายพวกนี้กฎหมายปิดปาก นะครับโดนไปมาตรานั้นมาตรานี้อะไรเยอะแยะ